สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับ Sony Xperia Z วัน นะครับ Sony Xperia Z วัน การดีไซน์ก็ยังคงคล้ายกับเอ่อ Sony Xperia Z นะครับ ก็คือไม่แตกไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก ก็คือมาพร้อมกับระบบกันระบบคุณสมบัติกันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือน Xperia Z นะครับ ก็คือสเปคเด่นๆของ Sony Xperia Z วัน นะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ ห้า นิ้ว หน่วยประมวลผลแบบ Quad Core สองจุดสอง จิกนะครับ ความเร็วของแรมนะครับสองจิกะไบต์หน่วยความจำภายใน สิบหก จิกนะครับ ลูกค้าสามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ถึง หกสิบสี่ จิกนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสองจุดสอง ครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม กล้องดิจิตอลด้านหลังนะครับ ยี่สิบจุดเจ็ด พิกเซลนะครับ อันนี้ถือว่ามีความละเอียดมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ มีกล้องรูรับแสงสูงสุด สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถแชร์ภาพขึ้น Facebook ได้ทันทีนะครับ เวลาเราถ่ายภาพเนี้ยครับ สามารถถ่ายภาพรัวได้ หกสิบเอ็ด ภาพนะครับ ใน สอง วินาทีเท่านั้นนะครับ ก็คือ Sony Xperia Z นะครับ ก็คือจุดเด่นๆของมันก็คือที่มาพร้อมกับกล้องนะครับ มีกล้องก็คือมีกล้องละเอียดมากถึง ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับ ว่าคือจะมีความแตกต่างจาก Sony Xperia Z นะครับ รุ่นเก่ามากมากขนาดไหนนะครับ ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ